Sometime sometime และ sometimes สามคำนี้มีความหมายแตกต่างกันยังไง มาชมคลิปนี้พร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Tutor Mint เช่นเคยค่ะ กับ Vocab Variety อี พี ที่ สี่ นะคะ เรามาตามหาความหมายที่แตกต่างของ สาม คำนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นที่คำแรกนะคะ คำแรกคือคำว่า sometimes ที่เขียนแยกกันระหว่างคำว่า some นะคะ ที่ทำหน้าที่เป็น adjective ส่วนคำว่า time ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามสำหรับความหมายนะคะของคำว่า sometime นี้หมายถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะไม่สามารถเจาะจงว่าระยะเวลาที่เราต้องการเนี่ยนานแค่ไหน ประโยคตัวอย่างนะคะ I need some time to think about it. I need some time to think about it. ฉันต้องการเวลาคิดสักระยะหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเวลาที่เขาต้องการคิดเนี่ยยาวนานมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นคำว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ตรงกับคำว่า some เว้นวรรคแล้วก็ time นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า sometime นะคะที่เขียนติดกัน จะทำหน้าที่เป็น adverb ค่ะ ก็คือขยายคำกริยานั่นเองค่ะคำว่า sometime ที่เขียนติดกันนี้นะคะ หมายถึงเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ Give me a call sometime. Give me a call sometime. โทรหาฉันบ้างนะ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าจะโทรมาเวลาไหน เพราะว่าเราไม่ได้ระบุเวลาที่ชัดเจนนั่นเองค่ะสำหรับคำสุดท้ายนะคะ sometimes ที่เติม s อ่า sometimes ที่เติม s น้องๆอาจจะคุ้นกับคำนี้นะคะ จัดเป็น adverb of frequency ค่ะ ก็คือคำบอกถึงความถี่นั่นเองค่ะ บางครั้งบางคราว ตัวอย่างนะคะ I feel like he's annoying sometimes. I feel like he's annoying sometimes. ฉันรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็น่ารำคาญนะความหมายก็คือบางครั้งบางคราวนั่นเองค่ะ ใช้ให้ถูกนะคะ สามคำนี้กับ sometime sometime และ sometimes แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะของ Vocab Variety วันนี้ Tutor Mint ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ